แซ่บฮ้อนๆ อยู่ ลองดู
ใส่บักกอกหลายโพด
เอามา ผมซดน้ำผมเนี่ย พอปะ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับอาวหำแหล่เหมือนเดิมเช่นเคย มากินข้าวนำกัน อ่อมมื้อนี้เด้อ อ่อมแซ่บ โอ้ อ่อม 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 อ่อมหมู จวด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  คำๆ ใหญ่ๆ ลูกพี่น้อง โอ้ แต่แซ่บฮ้อนๆ อยู่ ยอด แจ่วบักกอก ลองดู
ใส่บักกอกหลายโพด
ครับ แซ่บครับ ซดน้ำพี่น้อง อ่อม เอามาผมซดน้ำผมเนี่ย แจ่วบักกอกคักขนาดเลย แซ่บ ปลา อาบัด ให้เบิ่ง ให้เบิ่งดู นั่นแหละ ชอบไหม ข้าวปลา
กินข้าว
ข้าวเช้า
แค่ยัง มา
อ่อม <laughs> กินง่าย
หมดแล้วเหรอวะ
แจ่วบักกอกเฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อ
บ่ได้ สูตรจ้ะ ไม่ใช่สูตร
เฮียนแบบก็บ่ได้
เป็นหยังสิบ่ได้
ใส่บักกอกสามหน่วยพุ้น
เข้าไปก็ ตายจังยังเนาะ มันอันตำรวจเขาคุกไปแล้วว่า พ่อมันแจ้งตำรวจอยู่เด้เมื่อคืนนี้
แล้วคือบ่เห็นซาเล้งมัน
แต่ว่ามันขี่ซาเล้งไป ขี่ซาเล้งออกไปตอนพ่อมันแจ้ง พ่อมันบอกเขาอยู่ว่ามันขี่ซาเล้งไปแล้วเด้อว่าซั่น กูรู้ว่าเขาสิไปลัก แต่บัดนี้มันกลับคืนมา ยายคำว่ามันสิไปแจ้งตำรวจ ว่าอันเขาทางรังแกลูกมันว่าซั่น เมื่อเข้าไปโรงพักเขาคุกเอาพอดีบ่ สิไปแจ้งตำรวจ
จักมันแบบ
ได้ยินยายคำเว้า บัดนี้อัน จนป่านนี้แล้วก็บ่ทันเห็นมา ซั่นดอก มันตายมันยังคือเขาคุกเอามันโสดซั่นดอก โอ้ย เมื่อย เอาไปก็ดี จักเขาสิเอาไปจั่งใดมาจั่งใด คันเอาไปเขาคือบ่ติดต่อหาตัวใหม่ คันว่าจับมันได้อีหยังได้ เขาคือบ่บอก
ยังบ่ไปดอก
หึ
ยังบ่ไปดอกว่า มันก็อยู่นี่บ่ รถมันอยู่นี่บ่
บ่
ขี่รถไปบ่ ต้องโทรถามเขาเบิ่งแหละ
อันยามมื้อแลงมันก็จ่มหาว่าโทรศัพท์บ่เห็น เอาไปถิ่มไส มื้อก่อนน่ะไปตัดผมนำตู้ไทย ไปตกเหี่ยอยู่อันโต๊ะตัดผมตู้ไทย ตื่นขึ้นมามื้อเช้าวานนี้ อีเด็กว่าจักโทรศัพท์ไผไปเหี่ยอยู่โต๊ะตัดผมตู้ไทยหั่น โอ้ย เฮาได้ยินบอกเก้อมันซอกหาอยู่ มันไปตัดผมนำตู้ไทยว่ามัน
มันว่าอยู่
เหี่ยบ่ซั่นดอก
มันคุยเรื่องสู่ฟังอยู่ โทรศัพท์เหี่ย
มื้อแลงมานี่ก็ว่าบ่เห็นอีก อันถุงส่งมั่วมันขาดอยู่ ไปป้อนใส่เฮ็ดหยังน่ะ
ผีบ้าน่ะ
บ้ากับบ้าคักบ้านี่ โอ้ย บ่เคยเห็นบ้าโพดบ้าเหลือ บ้าคักบ้านี่ บ้าหลายกว่าเก่า อันโทรศัพท์มันโทรอยู่ว่าปานนั้น โทรไปหาไผเขาก็บ่รับเด้ พวกหมู่พวกหยังบ่มีไผรับของมันจักคน
เขาฮู้
เห็นมันโทรอยู่หั่น มึงโทรหาไผบ่เก้อ โทรหาลูกพี่ข้อยแล้วซั่น ลูกพี่แต่ลูกพี่ต้นมึงว่า
เขาก็ย้านเขาเดือดร้อนน่ะ
เขาก็บ่รับ
สิว่ายามใดยาม
เมื่อยนำ จักสิว่าจังได๋
อ่ะ ปั่น ปั่น ดูปั่นก่อน เดี๋ยวมัน
ออกทางนั้น
<coughs> มันจะปั่นเข้าน้ำห้องกันบ่
เปิดน้ำใส่คือจอกจอก
บ้าง เออ ให้เอายัง เออ กินแล้วมั้ง
โทรกะติด แต่ว่าโทร
เอามา จะคอย
ไม่ได้
บ่เด้ บัดนี้อันหันบ่เห็น หันบ่เห็นมีผู้ บ่ได้ยินเสียง ซอก
เอาไปก่อนพี่น้อง
เบอร์
เจ้าประกอบที่บ่เป็นจักเทื่อ
บ่ได้จ้ะ
เฮียนแบบก็บ่ได้
เป็นหยังสิบ่ได้
ใส่ประกอบสามหน่วยพุ้น
ตายจังยังเนาะ มันอันตำรวจเขาคุกไปแล้วว่า พ่อมันแจ้งตำรวจอยู่เด้เมื่อคืนนี้
แล้วคือบ่เห็นซาเล้งมัน
แต่ว่ามันขี่ซาเล้งไป ขี่ซาเล้งออกไปตอนพ่อมันแจ้ง พ่อมันบอกเขาอยู่ว่ามันขี่ซาเล้งไปแล้วเด้อว่าซั่น กูรู้ว่าเขาสิไปลัก แต่บัดนี้มันกลับคืนมา ยายคำว่ามันสิไปแจ้งตำรวจ ว่าอันเขาทางรังแกลูกมันว่าซั่น คือเข้าไปโรงพักเขาคุกเอาเขาดีบ่ สิไปแจ้งตำรวจ
จักมันแบบ
ได้ยินยายคำเว้า บัดนี้อัน จนป่านนี้แล้วก็บ่ทันเห็นมา จนแบบมันตายมันยังให้เขาคุกเอามันโสดกัน โอ้ย เมื่อย เอาไปก็ดี จักเขาสิเอาไปจังใดมาจังใด คันเอาไปเขาคือบ่ติดต่อหาตัวใหม่ คันว่าจับมันได้อีหยังได้ เขาคือบ่บอก
ยังบ่ไปดอก
หึ
ยังบ่ไปดอกว่า รถมันก็อยู่นี่เนาะ รถมันอยู่นี่บ่
บ่
ขี่รถไปว่ะ ต้องโทรถามเขาเบิ่งแหละ
อันยามมื้อแลงมันก็จ่มหาว่าโทรศัพท์บ่เห็น เอาไปถิ่มไส มื้อก่อนนั่นไปตัดผมนำตู้ไทย ไปตกเหี่ยอยู่อันโต๊ะตัดผมตู้ไทย ตื่นขึ้นมามื้อเช้าวานนี้ อีเด็กว่าจักโทรศัพท์ไผไปเหี่ยอยู่โต๊ะตัดผมตู้ไทยหั่น โอ้ย เฮาได้ยินบอกเก้อมันซอกหาอยู่ มันไปตัดผมนำตู้ไทยว่ามัน
มันว่าอยู่
เหี่ยบ่ซั่นเนาะ
มันคุยเรื่องคุยฟังอยู่ โทรศัพท์เหี่ย
มื้อแลงมานี่ก็ว่าบ่เห็นอีก อันถุงส่งหัวมันขาดอยู่ ไปป้อนใส่เฮ็ดหยังน่ะ
ผีบ้านอะ
บ้ากับบ้าคักบ้านี่ โอ้ย บ่เคยเห็นบ้าโพดบ้าเหลือ บ้าคักบ้านี่ บ้าหลายกว่าเก่า อันโทรศัพท์มันโทรอยู่ว่าปานนั้นโทรไปหาไผเขาก็บ่รับเด้ พวกหมู่พวกหยังบ่มีไผรับของมันจักคน
เขาหูเนาะ
เห็นมันโทรอยู่หั่น มึงโทรหาไผบ่เก้อโทรหาลูกพี่ข้อยแล้วว่าซั่น ลูกพี่แต่ลูกพี่เติ้นมึงว่า
เขาก็ย้านเขาเดือดร้อนน่ะ
อืมเขาก็บ่รับ
สิว่ายามใดยามข้อยก็ได้
เมื่อยนำจักสิว่าจั่งใด
อ่ะปั่นป่ะดูปั่นป่ะ
โทรลองเบิ่งอยู่ว่าโทรศัพท์มันสิอยู่เฮียนบ้านบ่
เออมันเนี่ย
ออกทางนั้น
อืม เราจะปั่นเขาลำห้องสันบ่
เปิดน้ำอยู่ใส่คือจอกจอกอยู่
อืม
ว่ามันสิเฮียนำบ้านโทรโทรละอันโทรกะติดแต่ว่าโทรเฟซดอก
บ้าง ให้เอายังเอากินน้ำห้อง เอาไปเอามา จะคอยพูด
มาพี่ล่ะ
บ่เว้ยบ้านละบัดนี้อันหันบ่เห็นมีผู้ บ่ได้ยินเสียง
เอา
ซอกเลาะอยู่นำบ้านหั่น
เอาไว้ก่อนพี่น้อง
เบอร์